สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับเข้ามาพบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาตอบ Q and A นะคะกับคำถามที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับทุนรัฐบาลเกาหลีนั่นเองนะคะก็ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะที่ถามมาบ่อยสุดก็จะเป็นเรื่องการแบบจัดการเอกสารการเลเบลเอกสารอะไรเงี้ยค่ะก็ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะข้างนอกคือฝนตกหนักมากนะคะเชียงใหม่ตอนนี้คือฝนตกหนักมากก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ อ่ะมาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกนะคะก็คือการเลเบลเอกสารนะคะว่าเลเบลเอกสารยังไงเราติดเลขอะไรยังไงนะคะก็หลายคนถามมาว่าอย่างฟอร์มหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะที่กรอกข้อมูลใช่ไหมคะมันจะมีอยู่สองหน้าเนาะถามว่าติดทั้งสองหน้าแล้ววงเล็บแบบหนึ่งสองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าคือเราไม่ได้วงเล็บนะคะเราแค่ติดแค่ว่าฟอร์มแรกก็ฟอร์มหนึ่งแล้วก็หน้าที่สองก็ปล่อยมันติดกันตรงนั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้แม็กหรือว่าไม่ได้แบบเอา คลิปหนีบแบบนี้ไปด้วยเอ่ออันที่เราใส่คลิปหนีบไปด้วยก็จะเป็นพวก certificate เอ่อพวกเกียรติบัตรอะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าอันนั้นอะมีอยู่หลายใบก็เลยเอ่อติดก็เลยเอาแบบคลิปหนีบอะค่ะหนีบไปถามว่ามันซีเรียสไหมเรื่องการแม็กการใช้คลิปหนีบอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันไม่ได้ซีเรียสมากนะอย่างเราเราไม่ได้แม็กเลยแล้วก็คลิปหนีบเราก็ใช้ไปแค่อันเดียวตรงที่แบบเป็นเอ่อพวกเกียรติบัตรอะไรเงี้ยเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหานะคะทุกคนก็ไม่ต้องกังวลในจุดนี้เนาะ พวกเอกสารถามว่าแปะมุมขวามุมบนขวาแปะยังไงก็คือเราก็ปริ้นออกมานะคะทำตารางแล้วก็ปริ้นออกมาในกระดาษแบบสติกเกอร์กระดาษแบบนี้ค่ะกระดาษสติกเกอร์แบบข้างหน้าที่ข้างหลังแบบมันลอกได้อะเออ เราก็ปริ้นเป็นตารางตารางเดี๋ยวเราจะขึ้นตารางให้นะคะเพราะว่าเออก็ checklist ก็ตามหน้าแรกเลยก็คือที่แบบฟอร์มหนึ่งเป็นอะไรฟอร์มสองฟอร์มสามอะไรเงี้ยค่ะก็ก๊อปตามนั้นมาแล้วก็ปริ้นออกมาจะมีเพิ่มมาก็จะเป็นเอกสาร original กับ photocopy เพราะว่าเราส่งสถานทูตนะคะมันก็จะมี photocopy อยู่สามแล้วก็ original หนึ่งแล้วก็ ตัดตัดตัดอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปที่เราแบบเตรียมตัวไปว่าเราแบบแปะมุมบนขวาอะไรเงี้ยค่ะก็ตัดตามนั้นแล้วก็แปะแปะแปะไปอย่าง recommendation letter ใช่ไหมคะมันก็ปีนี้จะให้แบบใส่รวมกันเลยอาจารย์หนึ่งคนนะคะก็จะมี recommendation letter อยู่สี่ฉบับเป็น original หนึ่งแล้วก็ copy สามแต่ว่า คือมันต้องเซ็นสดทุกทุกทุกใบอ่ะก็คือบอกให้อาจารย์ปริ้นเอาออกมาเลยสี่แผ่นใช่ไหมคะแล้วก็เซ็นทั้งสี่แผ่นเลยแล้วก็ฟอร์มปะหน้าก็สี่แผ่นเหมือนกันก็รวมรวมแล้วเอกสารก็จะเป็น ใบปะหน้าสี่ แล้วก็เอ่อจดหมายสี่ต่ออาจารย์หนึ่งท่านนะคะอย่างของเราอ่ะ คือ เราเข้าใจผิด เห็นว่าหลายๆคนอะก็เข้าใจผิดกันเยอะเหมือนกันตรงเนี้ยเพราะว่า ปีนี้มันเพิ่งเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมทุกปีมันจะแบบให้แยกใบปะหน้ากับจดหมายหนึ่งอันใส่หนึ่งซองไปก็จะมีแบบทั้งหมดสี่ซองอะไรเงี้ยแต่ปีนี้เอามารวมใส่กันหมดเลยอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบเออมันทำให้สับสนได้ใช่ไหมเราก็เลยแบบเออขออาจารย์ใบปะหน้าแค่อันเดียวแล้วก็ จดหมายสี่ของเราก็เลยมีแค่ห้าแผ่นในหนึ่งซองของอาจารย์แบบ ในจุดจุดนี้เราก็เลยคิดว่าเขาคงไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าทำไปแบบถูกอ่ะเออใบปะหน้าของเราเขาก็จะได้ไม่ต้องไปซีล็อกให้เราอะไรเงี้ย Recommendation letter นะคะด้วยความที่มีสองท่านใช่ไหมคะอาจารย์สองท่านจะต้องเขียนให้เพราะฉะนั้นมันก็จะมี recommendation letter แยกอยู่สองซองนะเราก็จะแปะหน้าซองว่า recommendation letter แล้วก็วงเล็บหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น recommendation letter แล้วก็วงเล็บสองแค่นี้ที่รูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะติดรูปเอาบางคนอาจจะปริ้นออกมาหนึ่งชุดแล้วก็ติดรูปใช่ไหมติดรูปแล้วก็เอาไปถ่ายเอกสารอะไรเงี้ยก็ได้ เออแต่ของเราอ่ะคือเราปริ้นออกมาสี่ชุดติดรูปตัวจริงทั้งสี่ชุดแล้วก็เซ็นทั้งสี่ชุด หมดเลยอันนี้แล้วแต่คนนะว่าอาจจะแบบปริ้นออกมาหนึ่งอันติดรูปเซ็นแล้วก็ค่อยไปถ่ายเอกสารสีอะไรเงี้ยแต่ของเราคือเราแบบสะดวกว่าปริ้นออกมาหมดเลยดีกว่าแล้วก็ติดรูปตัวจริงทั้งสี่อันเซ็นจริงทั้งสี่อันไปเลย ปีนี้นะคะอย่างการรับรองเอกสารหลายคนก็ถามเกี่ยวกับว่าเรารับรองนิติกรแล้วใช่ไหมเราต้องไปรับรองกงสุลแบบหรือว่าสถานทูตเกาหลีอะไรอย่างนี้อีกไหม อย่างปีที่แล้วอ่ะก็แค่รับรองที่นิติกรอย่างเดียวก็คือได้นะคะแต่ปีนี้เขาทาง เค ซี เขาก็บอกมาเพื่อความปลอดภัยนะคะว่าให้เราไปรับรองที่สถานทูตด้วยมันก็ รับรองสองที่มันก็ ชัวร์กว่าอะไรอย่างนี้อย่างเราเราก็รับรองสองที่นะคะ ต่อไปเกียรติบัตรค่ะเกียรติบัตรก็คือถ้าเป็นอิงอยู่แล้วนะคะทุกคนแค่ถ่ายเอกสารออกมาเลยค่ะจะถ่ายเอกสารสีหรือว่าขาวดำยังไงก็ได้นะแต่ว่าเราอะถ่ายเอกสารสีนะคะแล้วเราก็ แนบส่งไปในพวกแบบ certificate หรือว่า award ที่เป็นข้อที่ยี่สิบห้าป่ะเป็นเลขที่ยี่สิบห้านั่นแหละแต่ว่าถ้าใครที่เกียรติบัตรเป็นภาษาไทยนะคะอันนี้ก็เห็นเพื่อนๆเขาก็ไปแบบหาร้านแปลแล้วก็ให้ร้านแปลแบบรับรองการแปลให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ถ่ายเอกสารส่งไปย้ำนะคะเอกสารมีหลายหน้าทุกคนไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบติดทุกๆหน้าก็ได้นะว่าแบบเออฟอร์มหนึ่งมีสองหน้าอะไรเงี้ยจะติดแบบฟอร์มหนึ่งแล้วก็วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองอะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่ายังไงอ่ะคือแผ่นต่อไปอ่ะมันก็อยู่ติดกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็คงไม่สับสนนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลเนาะแล้วก็อย่างเลขหน้าอ่าเลขหน้าเวลาเราพิมพ์เราอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันจะเคลื่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมทุกคนก็ไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะคะเลขหน้าแต่ละคนมันก็จะไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อ่าแล้วก็ตรงกรอกเกรดนะคะ ก็สามารถกรอกเป็นทับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ของเราได้เลยนะคะ อย่างคนไหนไม่ได้ลงเทอมซัมเมอร์อะไรเงี้ย ก็สามารถแบบตัดช่องที่มันเป็นเทอมที่สามอะค่ะ แบบออกได้ มันจะมีปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองเทอมสามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเทอมสามตรงนั้นเป็นเทอมซัมเมอร์อะไรเงี้ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบเออเกรดเราแล้วเราจะกรอกมันแล้วมันแบบช่องมันเล็กเกินไปแคบเกินไปอะไรเงี้ย เราสามารถตัดเทอมที่สามเทอมซัมเมอร์ออกได้นะคะ เหลือไว้แค่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองปีสองเทอมหนึ่งเทอมสองปีสามเทอมหนึ่งเทอมสองปีสี่เทอมหนึ่งเทอมสองเงี้ยก็ได้ อันนี้ก็สามารถตัดออกได้ไม่มีปัญหานะคะ เราเองก็ตัดออกเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าช่องมันแคบไปแล้วมันไม่พอสำหรับการที่จะแบบเราจะเขียนเกรดของเราลงไปนะคะ แล้วก็ช่องสุดท้ายที่มันเป็น summary grade ใช่ไหมก็เราก็เขียนทั้งแบบเกรดแบบทับ สี่จุดศูนย์ ไปด้วย แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ เทียบตามตารางข้างหลังเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปคำนวณเองนะ เทียบตามตารางที่มีให้ใน guideline เลยนะคะ มันจะมีเป็น rank ว่าเกรดเท่านี้จะเทียบได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปการเลือกคณะมหาลัยนะคะ แต่ละคนอาจจะแบบยังไม่รู้ว่าอยากไปเรียนอะไร อยากไปเรียนมหาลัยไหนอย่างนี้ใช่ไหมก็แนะนำว่าให้ไปดูในแบบ guideline ของปีก่อนๆนะคะ ว่ามีมหาลัยไหนเปิดบ้าง มีคณะอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองค้นดูว่ามหาลัยไหนดังในด้านไหนอะไรเงี้ย หรือไม่ก็พวกดูพวก rank ของมหาลัยที่เป็น world ranking ก็ได้ ถ้าเราแคร์กับเรื่อง rank นะ เออ แต่ถ้าเราไม่แคร์เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมหาลัยนี้มากเลยบรรยากาศดีหรือว่าเราไปค้นมาแล้วว่ามีวิชาที่แบบเราอยากเรียนตัวนี้มากเลยอะไรเงี้ย ก็เลือกตามนั้นได้นะคะ อย่างตอนแรกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปเรียนต่ออะไรดีเหมือนกัน เปลี่ยนมาตั้งหลายอย่างนะ ตอนแรกแบบอยากเรียนแบบด้านดีไซน์ด้านอะไรเงี้ย คือส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ค่อยมีหัวศิลปะเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีผลงานอะไรเกี่ยวกับด้านแบบดีไซน์อะไรเงี้ยด้วยเลย เพราะว่าแบบพวกดีไซน์มันจะต้องส่ง portfolio อะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็ยอมแพ้ไปพับเก็บไป อ่ะ และอีกอันนึงที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอเคก็คือเราแบบเรียนในมหาลัยมา มันก็จะมีตัวพวกเกี่ยวกับ media อะไรเงี้ย วิเคราะห์ media ต่างๆอะไรเงี้ย แบบเยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจอ่ะ การที่แบบแฝงความหมายไว้ใน media อะไรเงี้ย คือเราแบบไม่เคยคิดถึงจุดๆนี้มาก่อน เวลาเราดูหนัง หรือว่าดูโฆษณาอะไรเงี้ย เราไม่เคยแบบใส่ใจในรายละเอียดจุดเล็กๆพวกนั้นเลย เราไม่รู้ว่ามันแบบสามารถดึงดูดเรา แล้วก็มันแฝงความหมายอะไรไว้ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย <laughs> เราแบบรู้สึกแบบนั้นใช่ไหม เราก็รู้สึกว่า เออ เรียนด้านนี้มันก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็เลยแบบตัดสินใจเรียน Media Communication นะคะ หลังจากนั้นเราก็ เลือกมหาลัย อย่างมหาลัยคือเรารู้สึกว่าเรามีมหาลัยในใจอยู่บ้างแล้ว แล้วก็ไปดู rank ของมหาลัยแบบใน คิว เอส World University Ranking สักอย่างหนึ่งเออเราก็ไปดูมา ว่าแบบเออ rank โอเคไหมอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็มหาลัยแบบมีวิชาที่เราอยากเรียนไหมอะไรเงี้ย แล้วเราก็ตัดสินใจเลือกมหาลัยไปนะคะ หวังว่าเทคนิคก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากนะคะ ต่อไปเรื่องกลุ่มไลน์นะคะ คือกลุ่มไลน์เนี่ยจะมีคนมาตั้ง ทุกๆปีอยู่แล้วแหละ จะมีคนมาตั้งว่าแบบเออ GKS สองพันยี่สิบเอ็ด GKS แบบ สองพันยี่สิบสอง อะไรเงี้ย เออ อย่างปีนี้เองก็มีน้องๆที่ยังไม่สมัครปีนี้เข้ามาดูลาดเลาบ้างเหมือนกัน เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะมีคนที่จะไปตั้งกลุ่มนะคะ อย่างเข้าไปในกลุ่มเนี่ยมันก็มีข้อดี เพื่อนๆจะมาช่วยแชร์แบบข่าวสารอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเอ้ยบอนี้อัพแบบ guideline GKS ของปีนี้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เป็นแบบเขาโทรไปถาม เค อี ซี มาเกี่ยวกับปัญหาด้านนั้นด้านนี้ด้านนี้อะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบเอ่อพวกเราอาจจะ ยังไม่รู้แล้วก็ในแบบบล็อกในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ยังไม่ได้บอกแบบละเอียดถึงขั้นขนาดนั้น แล้วก็ บางอย่างมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเออก็ เขาก็จะมาแชร์กัน ก็มีคนรวบรวมข้อมูลให้แหละ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รวบรวมข้อมูลที่อยู่ในกันในกลุ่มด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะ อย่างส่งแท็กสถานทูตเนี่ย เอกสารนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ซองย่อยนะคะ ในซองใหญ่หนึ่งซองเนาะ ก็สี่ซองย่อยนั้นก็จะเป็นเอกสารชุดที่หนึ่งเป็น original นะคะ เอกสารชุดที่สอง สาม สี่อะไรเงี้ยก็เป็น photocopy หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยค่ะ ก็สี่ซองเนี้ยก็ให้ติด label ข้างหน้าไว้ด้วยว่าเอกสารอันไหน ชุดไหนเป็น Copy หรือว่าเป็นแบบ original อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ในแบบถุงใหญ่ๆอีกอันนึง ของเราคือแบบถุงใหญ่มาก เพราะว่าร้านเครื่องเขียนแถวบ้านเนี่ยมันแบบคือมีซองที่ขนาดแบบแค่แค่นั้นนะเออ แล้วก็เลยแบบได้ซองใหญ่มาก แล้วก็เราก็ปริ้น ที่อยู่ของเรา แล้วก็ปริ้นที่อยู่ เค อี ซี แล้วก็ปริ้นมาแปะ ก็ปริ้นกระดาษติดสติกเกอร์เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าใครตัวหนังสือสวยเงี้ยก็เขียนได้นะ แต่อย่างเราตัวหนังสือค่อนข้างไม่สวยก็เลยแบบไม่เขียนนะคะ <laughs> ก็แค่นั้น แล้วก็เอาไปส่งไปรษณีย์นะคะ ส่งไปรษณีย์ได้ ส่งลงทะเบียน หรือว่า อี เอ็ม เอส ได้นะคะ มีคำถามอะไรอีกไหมอะ พวก personal statement หรือว่า เอส โอ พี อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวเลย แล้วก็ในแต่ละหัวข้ออะไรเงี้ย แต่ละคนก็จะเขียนไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนอะมันก็ ไม่เหมือนกันไง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังมีคำถามหรือว่าอะไรที่เราแบบอธิบายไม่ชัดเจนนะคะ ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถบอกได้นะคะ ตอนนี้มี plan จะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องที่แบบไปเรียนภาษาที่เกาหลี แล้วก็คลิปแบบเล่นแบบแอปหาเพื่อน <laughs> เออแบบเราไปอยู่เกาหลีคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมก็หาเพื่อนได้อะไรเงี้ยผ่านแบบแอปพลิเคชัน แต่ว่าก็ต้องระวังคนนิดนึงต้องเลือกดูดีๆ อยากให้ทำคลิปอันไหนก่อนก็ <laughs> คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย